สวัสดีครับทุกๆคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการเล่นเผ่า Greater เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้และก็ต่อยอดกันต่อไปนะครับผมเผ่า Greater นะครับก็จะมีไอตัว เดี๋ยวผมเรียกว่าตัววอยแล้วกันนะจะเป็นตัวหลักเผ่า Greater ก็คือต้องไม่มี buff เผ่าและอาชีพใดๆเลยถึงจะเป็น Greater ได้นั่นหมายความว่าห้ามมีเลยนะก็ต้องมี Greater อย่างเดียวเท่านั้นนะครับส่วนเอฟเฟกก็คือต้านทานการควบคุมทั้งหมดเลยนะครับหรือการ CC ทั้งหมดเลยครับการโจมตีเอฟเฟกเนี่ยก็จะได้รับการกักขัง 1.25 วินะครับจะมีโซ่มาล็อกแล้วก็จะมี damage เพิ่มให้อีก 50 แต้มนะครับผมเอฟเฟกนี้สามารถลบล้างได้ครับใช้ item ลบล้างได้ครับก็จะประมาณนี้มันไม่มีอะไรครับสำหรับเผ่า Greater นะครับมันจะไปมีก็ตรงการเลือกตัวมาใช้นั่นเองนะครับสำหรับ deck นี้ deck นี้มือใหม่อาจจะเล่นยากนะครับเพราะว่าเราต้องรู้ข้อมูลทั้งหมดของเผ่าแล้วก็ฮีโร่นั้นๆข้อดีข้อเสียเราถึงจะเล่นเผ่านี้ได้ดีเผ่า Greater นะครับชนะหลักๆเลยก็คือเผ่า priest หรือเผ่านักบวชนะครับนักบวชเนี่ยสามารถควบคุมได้เวลาเจอกับเผ่า Greater เนี่ยเขาจะคุมไม่ได้เลยนะครับทำอะไรไม่ได้เลยมันแพ้ทางกันนั่นเองนะส่วนแพ้อะไรมันตอบยากนะครับส่วนแพ้อะไรเพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับตัวที่เราเลือกใช้นะครับถ้าเราไม่มีตัวแบกที่ดีก็น่าจะแพ้เกือบทุกทีมเลยอันนี้คือมันความยากของ Greater นะครับผมถึงได้บอกว่าต้องรู้ข้อดีข้อเสียของเผ่านะครับเพื่อประเด็นคือเราต้องมีตัวแบกที่เก่งเราถึงจะไปรอดในปลายทาง deck นี้นะครับจะเห็นว่าทั้งเผ่าและอาชีพเนี่ยจะไม่ขึ้นไม่มีเลยนะครับห้ามมีเลยนะครับจะเห็นว่าเป็นเทาๆก็คือยังประกอบไม่เสร็จใช้งานไม่ได้นั่นเองห้ามใช้นะครับถ้ามีติดมาอะไรสักเผ่าหรืออาชีพเมื่อไหร่นะครับ Greater จะไม่ทำงานทันทีส่วนตัวแบกก็จะมี tier 3นะครับหรือว่าสีฟ้าพวก3บาทเพราะว่า Greater หลักๆแล้วมันจะอยู่ประมาณเลเวล8เลเวล9นะครับเพราะว่าเราต้องหาตัวแบก3ดาวให้ได้นั่นเองเพื่อที่จะไปปิดเกมให้ได้นะครับถ้าเรามีแค่2ดาวแล้วอาจจะปิดเกมไม่ได้นั่นเองนะครับตัวแบกก็จะมีอะไรได้บ้างนะครับก็มี snipe นะครับ PA Laser Nightmare ประมาณนี้นะครับพวกตัว3บาทนะครับถึงเวลา 7-8 เนี่ยเราต้องทำ3ดาวขึ้นมาแล้วไม่งั้นเราจะสู้ไม่ได้สู้ยากนั่นเองนะประมาณนี้นะครับส่วนเราจะเลือกตัวไหนแบกเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้แล้วครับทีนี้นี่แหละคือความยากที่เราต้องเลือกนะครับส่วนตัวหลักๆที่ผมใช้ประจำนะครับก็จะมีตัว boost เวทนะครับ boost เวทครับตัวนี้ครับแล้วก็ตัวม้าแล้วก็ Berserker เพราะว่า Berserker เนี่ยมันขว้างไปมันก็อาจจะติดแข็งได้ด้วยนะครับแล้วก็มี damage ส่วนตัว mana เนี่ยเอาไว้ boost เพื่อที่ให้วอยเนี่ยมันกางอาณาเขตได้ไวนะครับหรือให้คนอื่นๆเนี่ยใช้ skill ได้เร็วขึ้นนั่นเองส่วนม้านะครับม้าตัวนี้เขาจะใช้เป็น True Damage นั่นเองครับซึ่งจะทำ damage ได้แรงมากก็ประมาณนี้สำหรับตัวหลักนะครับตัวรองอื่นๆก็หยิบมาใช้ตามสถานการณ์ที่ทุกคนเจอนั่นเองนะผมก็ บอกไม่ได้ว่าเป๊ะๆแบบนั้นนะครับต้องไปประยุกต์ใช้เอาเองนะครับแต่ตัวหลักๆก็ประมาณนี้ตัววอยเองก็สามารถแบกได้นะครับน่าจะมีประมาณนี้สำหรับเกเทอร์นะมันไม่มีอะไรเยอะครับมันต้องเอามาประยุกต์ใช้ด้วยตัวเองนะครับต้องไปฝึกฝนเอานะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์อย่างที่ผมบอกสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างได้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใน stream นะครับผมสามารถไปพูดคุยใน stream ได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ